สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 10 กรกฎาคม 2565 นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทย7สีประจำวันนี้นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรและก็ป๋าชุนเกียรติเพชรนะครับณสนามมวยช่อง7สีนะครับมวยเริ่มแข่งขันก็เวลาบ่าย 2 โมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยกเสี่ยเบสเชียงใหม่นะครับชอบไม้ใหญ่ให้ทักมานะครับไม่ต้องอายมวยไทย VIP นะครับ Thailand Number 1 นะครับ ID Line ก็ BG 9955 นะครับ ID Line นะครับ BG 9955 นะครับทักมาได้เลยนะครับรับประกันคุณภาพโดยเสี่ยเบสเชียงใหม่นะครับเล่นไม้ใหญ่ก็ทักมารีบรีบมานะครับคนกำลังเยอะครับแล้วก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับเป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติ 9 ชนิดนะครับไม่ขมไม่ฝาดนะครับให้ความรู้สึกที่แตกต่างขจัดคราบฟันเหลืองได้อย่างลงตัวนะครับต้องยกให้ยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับมีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศนะครับตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปจัดซื้อจัดหากันได้นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับแล้วก็อีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักนะครับนั่นก็คือ 5G Bet 11 นะครับเว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายนะครับต้องยกให้ 5G Bet 11 นะครับเล่นง่ายจ่ายจริงนะครับต้อง 5G Bet 11 นะครับแอดไลน์มาได้เลยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่ 1 ในรายการศึกมวยไทย7สีประจำวันนี้กันเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านก้าวพยัคฆ์สอเดชพันธ์นะครับวันนี้เจอทางด้านสองพยัคฆ์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนหรือลูกเสด็จแม่บางไผ่นะครับหรือจิตเมืองนนท์หรือเอกเมืองนนท์นะครับชกกันที่พิกัด100 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านก้าวพยัคฆ์สอเดชพันธ์นะครับชั่งน้ำหนักได้100 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนักชกจากสงขลาซ้อมที่ค่ายสอเดชพันธ์ครับอยู่กับสารวัตรเชษฐ์นะครับ ส่วนทางด้านสองพยัคฆ์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับ ก็เป็นนักชกจากสมุทรปราการนะครับหลานชายของเขี้ยวพยัคฆ์ครับชั่งน้ำหนักได้100 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับสำหรับสองพยัคฆ์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับก็เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่อง นอกได้ในมีเหลี่ยมตัวดีรวดเร็วเข้านอกออกไวนะครับส่วนก้าวพยัคฆ์สอเดชพันธ์นะครับก็ เป็นมวยฝีมือนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับอาวุธหลากหลายครับก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านก้าวพยัคฆ์สอเดชะพันธ์กันบ้างนะครับก็ชนะคะแนนเพชรเมืองกันช5พยัคฆ์เมื่อ 17 ตุลาคม 2564 ที่วิกหมอชิดชนะคะแนนซุปเปอร์มิก ของ ช่องจอมพาซ่านะครับเมื่อที่ 26 ธันวาคม 2564 ที่ช่อง7สีแล้วก็แพ้คะแนนกันทางด้านชาย4วสุขสันต์เมื่อ 13 มีนาคม 2565 ที่ช่อง7สีแล้วก็ชนะน็อกเล็กสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ในยกที่ 2 เมื่อ 17 เมษายน 2565 ที่ช่อง7สี แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนน2พยัคฆ์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนเมื่อที่ 10 พฤษภาคม 2565 ที่จังหวัดสงขลานะครับวันนั้นชนะในบ้านนะครับวันนี้ ต่อยกันนอกบ้านครับมาที่ช่อง7สีครับเดี๋ยวต้องติดตามนะครับว่าจะย้ำแค้นหรือจะให้ล้างตาครับไปดูฟอร์มหลังของทางด้าน2พยัคฆ์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนกันบ้างนะครับก็ชนะคะแนน ลักภูหลวงสทวสันต์อ่างทองวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2565 ที่จังหวัดลพบุรีแล้วก็ไปชนะน็อกพยัคฆ์ลิเกสวงทองในยกที่ 5 วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ลพบุรีแล้วก็แพ้คะแนนทางด้านฉลามชนสามารถพยัคฆ์อรุณยิมเมื่อที่ 5 เมษายน 2565 ที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วแพ้คะแนน9พยัคฆ์สเดชพันธ์เมื่อที่ 10 พฤษภาคม 2565 ที่จังหวัดสงขลาไฟล่าสุดนะครับไปชนะน็อกหนุมานสข นิดคลองสามวาในยกที่ 2 เมื่อ 18 มิถุนายน 2565 ที่สมุทรปราการนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน มวยของสารวัตรเชษฐ์นะครับก้าวพยัคฆ์สอเดชพันธ์นะครับจัดไปให้เสียวันนี้จะย้ำแค้นอีกหนึ่งครั้งครับไปดูคู่ที่ 2 กันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านวันวินลูกเจ้าพ่อโรงต้มหรือวันมาวินพุ่มพันม่วงหรือมาวินท็อปคิงบ็อกซิ่งหรือมาวินอมีคุณนะครับเป็นพี่ชายของเพชรจีจ้าอมีคุณนะครับสองพี่น้องนี้ต่อยมวยมาตั้งแต่เด็กๆนะครับพ่อกับแม่นี่พาเดินสายแถวชลบุรีแถวภาคตะวันออกนะครับก็จนไม่มีผู้ต่อกรได้นะครับวันนี้เติบโตขึ้นมามีชื่อเสียงครับเจอกับทางด้านลูกช้างเพชรสมนึกหรือธีรเดชครูต้อมบัวขาวนะครับหรือปตท.ทองทวีนะครับนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ชกกันที่พิกัด119 ปอนด์เมื่อเช้านี้วันวินลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับชั่งน้ำหนักได้ 119.2 ลดไป 0.2 นะครับส่วนทางด้านลูกช้างเพชรสมนึกนะครับชั่งน้ำหนักได้ 118.8 นะครับขาดไปจุด2ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับสำหรับลูกช้างเพชรสมนึกนะครับก็เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นแล้วก็เตะต่อยแรงครับอาวุธหลากหลายแต่ถ้าว่าความเก๋านี่เป็นรองแน่นอนส่วนทางด้านวันวินลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับเก่าเก๋าเกมมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีแข็งแกร่งแข็งแรงหายไปนานแต่ถ้าว่าอาศัยความเก๋าน่าจะผ่านฉลุยไปได้นะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านวันวินลูกเจ้าพ่อโรงต้มกันบ้างนะครับก็แพ้น็อกให้กับทางด้านเอกธรณินมกรุงเทพธนบุรีในยกที่3วันที่1กันยายน2563ที่นครปฐมแพ้คะแนนยอดสุริยาตอโยธาเมื่อ17ตุลาคม2563ที่จังหวัดนนทบุรีแพ้คะแนนเพชรแปดริ้วสจวิชิตเมืองแปดริ้วเมื่อ15พฤศจิกายน2563ที่บูอารีนาและก็แพ้คะแนนกับซ้ายมงคลฟุกบะหมี่เกี๊ยวเมื่อที่21กุมภาพันธ์2564ที่ตะวันนานะครับแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับก็ไปแพ้คะแนนชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองเมื่อที่7มีนาคม 2564 ที่เวทีมวยรังสิตครับก็เหลือเวที แรมปีนะครับวันนี้เจอกันกับทางลูกช้างเพชรสมนึกที่เคลื่อนไหวบ่อยๆนี่จะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านลูกช้างเพชรสมนึกกันบ้างนะครับก็ชนะน็อกคทาเพชรสิงห์มาวินในยกที่3เมื่อที่23ตุลาคม2564ที่บุรีรัมย์แล้วก็ไปชนะคะแนนจอมโหดจอพัชริยากีฬาสยามเมื่อที่4ธันวาคม2564ที่ลุมพินีชนะคะแนนพรนารายณ์สภูมิพัฒน์เมื่อ19กุมภาพันธ์2565ที่ลุมพินีนะครับแล้วก็ไปชนะน็อกฤทธิ์พยัคฆ์เสือก้าวมวยไทยในยกที่3วันที่8พฤษภาคม2565ที่ราชดำเนินนะครับส่วนไฟล่าสุดนะครับไปแพ้คะแนนเพชรพัทยาแฟร์เทคเมื่อวันที่11มิถุนายน2565ที่ลุมพินีนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านลูกช้างเพชรสมนึกหรือธีรเดชครูต้อมบัวขาวหรือลูกช้างปตท.ทองทวีนะครับวันนี้เขาได้สดได้หนุ่มนะครับสำหรับมวยคู่ที่2ในวันนี้นะครับผมออกไปที่มวยเก่าเก๋าเกมอย่างวันวินลูกเจ้าพ่อโรงต้มหรือวันมาวินพุ่มพันม่วงหรือมาวินอมีคุณนะครับเป็นมวยเก่าเก๋าเกมฝีมือดีเหลี่ยมตัวดีวันนี้เขาจะมาแจ้งเกิดนะครับคู่ที่2ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านวันวินลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับให้ไป5ดาวครับจัดไปอย่าให้เสียครับไปดูคู่ที่3กันต่อครับซึ่งเป็นคู่รองในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านยอดสุริยาตอโยธาหรือสชวลิตหรือเพิ่มภูดินหรือยอดสุริยานิติสมุยครับนักชกจากจังหวัดพิจิตรนะครับวันนี้เจอทางด้านสันเพชรสอสละชีพหรือนำแสงก่อสร้าง หรือ ทรงพล KNC หรือโอบางนาหรือ 91 ลุ่งโลดของหมวดหนองนะครับวันนี้ชกกันที่พิกัด 127 ปอนด์นะครับคือตัวแปรเมื่อเช้านี้ทางด้านยอดสุริยาตอโยธานะครับชั่งน้ำหนักได้ 128 ลดไป 1 ปอนด์ส่วนทางด้านสันเพชรสอสละชีพชั่งน้ำหนักได้ 127.8 ลดไป 0.8 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับสำหรับฟอร์มหลังของทางด้านยอดสุริยาตอโยธานะครับก็ ชนะน็อกโมฮอคทีเด็ด99เมื่อที่ 9 มกราคม 2565 ที่ราชดำเนินแล้วก็ไปชนะคะแนน เด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ลุมพินีแล้วก็ไปแพ้น็อกให้กับทางด้านชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลในยกที่ 5 เมื่อ 12 มีนาคม 2565 ที่ลุมพินีครับแล้วก็แพ้น็อกให้ทางด้าน เพชร 69 สุราษฎร์เมื่อ 24 เมษายน 2565 ที่ราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มวัน 12 มิถุนายน 2565 ที่ราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านยอดสุริยาต่อโยธาครับ มาดูฟอร์มหลังของทางด้านสันเพชรสอสละชีพกันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนกับทางด้านเบิกบานโจนูโวเมื่อที่ 25 กุมภาพันธ์ 2563 ที่ลุมพินีแล้วก็ไปชนะคะแนนเพชรนาคาบำรุงสิทธิ์เมื่อที่ 6 ตุลาคม 2563 ที่ธนากรสเตเดียมแล้วก็ชนะคะแนนสุรชัยสอสมหมายเมื่อที่ 5 พฤศจิกายน 2563 ที่ราชดำเนินแล้วก็แพ้คะแนนนาวาเอกสิทธิ์เชฟบุญธรรมเมื่อ 12 ธันวาคม 2563 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็แพ้คะแนนเพชรศักดิ์ชัยบำรุงสิทธิ์เมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2564 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านสันเพชรสอสละชีพนะครับหายไปแรมปีนะครับหายไป1 ปีนะครับไปอยู่ที่ หนองคายนู่นแหละครับก็ ถือว่าช่วงโควิดนะครับก็เลยพักร่างกายครับไป ดูแลครอบครัวแล้วก็ ลูกน้อยกอยใจที่เพิ่งเกิดมาใหม่นะครับกลับมาซ้อมที่ค่ายมวยสอสละชีพประมาณเดือนเศษๆนะครับก็จะมาแจ้งเกิดในไฟนี้ได้หรือไม่ก็ต้องติดตามนะครับสำหรับมวยคู่ที่3ในวันนี้นะครับผมมองว่าทางด้านสันเพชรสอสละชีพนี้ เพิ่งกลับมานะครับยังไม่ได้หายใจหยุดไปนานเป็นปีนะครับสภาพร่างกายระบบหายใจนี่เป็นรองยอดสุริยาต่อโยธาแน่นอนนะครับคู่ที่3ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านยอดสุริยาต่อโยธานะครับจัดไปให้เสียนะครับไปดูคู่ที่4ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้กันต่อนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านแลมโบเล็กต่อโยธาหรือเอกลักษณ์สิทธิ์อลันหรือเอกลักษณ์เบิ้มภูดินหรือสิทธิเทพ เอเจกนะครับอึงเจกนะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดชัยภูมิ วันนี้เจอทางด้านศิวกรเกียรติเจริญชัยหรือแมทธิวลูกหนองหานนะครับนักชกจากสตูลนะครับทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิมอยู่กับเสี่ยแขกและก็เสี่ยโจโจ้นะครับวันนี้ชกกันที่พิกัด 141 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้าน แลมโบ้เล็กตอโยธานะครับชั่งน้ำหนักได้ 142.2 ลดไป 1.2 นะครับส่วนทางด้าน แมทธิวหรือศิวกรเกียรติเจริญชัยนะครับชั่งน้ำหนักได้ 141.2 ลดไป 0.2 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับสำหรับศิวกรเกียรติเจริญชัยนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีดักเตะดักแทงปั้มในแข็งแกร่งและก็รู้จักวิธีเอาชนะครับนี่คือสไตล์การชกของศิวกรเกียรติเจริญชัยนะครับส่วนทางด้านแลมโบ้เล็กตอโยธานะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีขวางหน้าหลักเหลี่ยมดีกำลังหนุ่มกำลังสดกำลังห้าวครับวันนี้เจอกับมวยเก่าเก๋าเกมจะเป็นอย่างไรครับตามไปครับสำหรับฟอร์มหลังของทางด้านแลมโบ้เล็กตอโยธานะครับก็ไปชนะคะแนนดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์เมื่อ 14 พฤศจิกายน 2564 ที่อตก 3 ชนะคะแนนพันพยัคฆ์สิทธิ์เชฟบุญธรรมเมื่อ 26 ธันวาคม 264 ที่ช่อง7สีแพ้คะแนนเพชรอูทองอขวัญเมืองวันที่ 23 มกราคม 265 ที่ช่อง7สีชนะคะแนนธนนชัยแฟร์เทคเมื่อ 13 มีนาคม 265 ที่ช่อง7สีแล้วไปชนะคะแนนยอดอีทีปตททองทวีเมื่อที่ 1 พฤษภาคม 2565 ที่ช่อง7สีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านแลมโบ้เล็กต่อโยธานะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านศิวกรเกียรติเจริญชัยกันบ้างนะครับก็ไปเสมอกับตะเภาแก้วสิงห์มาวินเมื่อที่ 4 เมษายน 2564 ที่วิกหมอชิดชนะคะแนนเพชรอุทองอขวัญเมืองวันที่ 6 พฤศจิกายน 2564 ที่อ้อมน้อยนะครับแล้วก็ไปชนะคะแนนเพชรอุทองอขวัญเมืองเมื่อที่ 11 มีนาคม 2565 ที่จังหวัดสงขลาแล้วก็ไปชนะน็อกเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒิในยกที่ 2 เมื่อวันที่ 16 เมษายน 2565 ที่จังหวัดพะเยาไฟล่าสุดนะครับไปแพ้คะแนนกับทางด้านกุหลาบดำสจเปียกอุทัยเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2565 ที่จังหวัดสตูลครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านศิวกรเกียรติเจริญชัยนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ในวันนี้ซึ่งเป็นคู่เอกนะครับผมออกไปที่ทางด้านศิวกรเกียรติเจริญชัยนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเก่าเก๋าเกมวันนี้จะอาศัยลูกเก่าลูกเจนจัดบนเวทีนะครับดักเตะดักต่อยนะครับตีหัวเข้าบ้านเก็บชัยชนะกลับบ้านได้นะครับคู่ที่ 4 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านศิวกรเกียรติเจริญชัยนะครับเฮงเฮงรวยรวยนะครับสวัสดีครับ